ค่ำแล้วค่ำแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีแล้วโอ้ ยากระหก แค่เดือน ประมาณเดือนเดียว ลูกไซ เป็นหญ้าหก หยิบเครื่องตัดหญ้า มาตัดหญ้าโอ้ยมันดีไร ดูก็ได้ มันยังบุญอยู่ นี่ลงจอดรถ ขอบคุณช่างใหญ่ที่ให้รถ ขนโต๊ะ ไม้ ขึ้นมาบ้านพร้อม ช่างใหญ่ใจสปอร์ตยกคนพลคนเขาเคาะนะครับ ยากขึ้นโลกหลาย โอ้แต่ที่นี่ ตัดหญ้าแล้วบัดนี้มืออื่นก็ได้ ลมหนาวพัดโชยอากาศเย็นๆแล้ว <laughs> โซ่ตกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวปู่จัดการให้นะ